สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pony ที เอช Shop Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และตอนนี้ ตอนนี้ <laughs> คนกด subscribe ช่องนี้ ครบ หนึ่งแสน subscribe เย้ <laughs> ดีใจมากๆเลยก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆนะฮะทุกๆคนเลยที่กดติดตามนะฮะกด subscribe ช่องไบค์ครบ หนึ่งแสน sub แล้วดีใจมากๆเลย คือทำช่องมาตั้งแต่ปีประมาณ ปี สองพันสิบเอ็ด หรือเปล่านะนานเหมือนกันนะ คือแต่ว่าเพิ่งมาทำจริงจังได้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับ แล้วก็คอนเทนต์เราก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการขายของรีวิวตุ๊กตานู่นนี่นั่นสเปะสปะปนเป แล้วแต่ตามที่ว่าไบร์ทอยากจะลงนะ เพราะว่าช่องนี้จริงๆแล้วทำมาตั้งใจที่จะ บอกหรือว่า ให้ความรู้อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้นะ ก็ดีใจมากๆที่มีคนเข้ามาติดตามมากถึงขนาดนี้คือตอนแรกไม่คิดเลย ไม่คิดเลยนะฮะ ก็อย่างน้องๆใน Facebook บางคนก็จะมาพิมพ์ว่าเนี่ยตามตั้งแต่พี่ไบร์ทแบบ subscribe อยู่ประมาณ แปดพัน อะไรอย่างเงี้ย จนแบบว่าตอนเนี้ยมาโหถึงแสนเนี่ย คือดีใจจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะมารีวิวตัวบลายมิกุนะฮะ เพราะว่าสัญญาไว้หลายรอบแล้วไม่ได้รีวิวสักทีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวบลายมิกุนะฮะ เป็นบลายตัวที่ห้าของบ้านนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น ฮาร์ลี่ ตัวที่สองนะครับจะเป็นน้องอ้วนนะครับ ตัวที่สามจะเป็นนี่ตัว อะไรนะเขาเรียกบายเซเลอร์มูนที่ไปจะเอามาทำเป็นเซเลอร์มูนนะ แล้วก็แคนแคนแคทนะครับนี่ แล้วก็วันนี้ก็เลยเอาตัวบายมิกุนะครับสองรุ่นมิกุรุ่นแรกกับมิกุสโนแล้วก็ตัวพิวลิปมิกุนะ มาต้อนรับมิกุตัวใหม่ แล้วก็เป็นบลายตัวที่ห้าของพี่ไบค์นะครับโหย ยังดีใจอยู่เลยคือตื่นเต้นมากๆ คือวันวันนี้นั่งขายของทั้งวันคือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าพี่โกก็จะคอยรายงานว่าอีกห้าสิบคน อีกสี่สิบคน อีกสิบสามคน <laughs> คือดีใจมากจนแบบว่าตัวเลขมันขึ้นไปถึง อ่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยเฟซก็แคปไว้นะคือเป็นเลขที่สวยมาก แล้วพอ refresh อีกทีก็แสนประมาณแสนกับอีกสิบคนนะครับ ก็โหยตื่นเต้นจริงๆ คือไม่คิดว่าจะมาถึงจุดๆนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบว่ามากด subscribe กันเยอะขนาดนี้นะครับ ดีใจมากๆ มากๆ มากๆเลยอ่ะ <laughs> ก็อ่าจริงๆจะทำตามสัญญาด้วยนะที่บอกว่าจะแจกบาย แต่เดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดท้ายคลิปนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าบลายมิกุของเราเป็นยังไงกันนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบลายที่ออกมาประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากล่องน้ำตาล กล่องน้ำตาลก็คือกล่องลังกระดาษแบบเนี้ยที่เวลาเอ่อเราสั่งจาก อ่าญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะส่งมาให้เป็นกล่องกระดาษแบบนี้แหละนะเขาจะส่งเป็นกล่องอันเนี้ยคนไทยเรียกกันว่ากล่องน้ำตาลนะครับ ตรงเนี้ยเขาก็จะเขียน เขียนตรงเนี้ยคำว่าบลายนะครับอ่าฮัตสึเนะมิกุบลายนะครับเป็น อีกุเล ตุริกุซุปเปอร์ ไอ ดอล <laughs> เขาเขียนว่า Electric Super Idol นะครับเนี่ยเพราะว่ามิกุเนี่ยเขาเป็นไอดอลที่เป็นเหมือนเป็นโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่เป็นไอดอลที่เป็นคนหรือเป็นการ์ตูนนะเขาเป็นแบบว่า Electric Super Idol คือเป็นไอดอลที่แบบว่าหลายๆคนชอบที่ญี่ปุ่นเนี่ยดังมากๆเลยนะครับอ่าเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่าฟรีบ นี่ตื่นเต้นกันไหมตื่นเต้นกันไหมโอ้โห คือจะบอกว่าอันนี้เป็นบลายกล่องแบบกล่องใหญ่ด้วย เดี๋ยวพี่ไบค์จะลองเอาบลายกล่องปกติมาเทียบให้ดูนะ อันนี้คือกล่องของ Can Can Cat นะครับ ตัวตัวนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมคือกล่องของของบลายปกติเนี่ยเขาจะเป็นกล่องแบบเล็ก แต่ว่าพวกรุ่นพิเศษอย่าง Miss A หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้นะครับ กล่องลายของมิกุนะสวยมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องสี เหมือนคล้ายๆสีรุ้งเลยนะฮะก็คือจะมีสีเขียวสีชมพูสีเหลือง แล้วก็จะมีรูปดาวนู่นนี่นั่นนะเนี่ยแบบเป็น colorful มากๆเลยนะครับ น่ารักสุดๆเลย นี่เห็นไหมฮะเขาก็จะเขียนคำว่า บลาย นะฮะ บลาย แล้วก็เอ่อ บลาย X อ่า ฮัตสึเนะมิกุนะครับ นี่เห็นไหม Electric Super Idol นะครับตรงนี้ นี่น่ารักมากๆเลย อันนี้ จะบอกว่าเป็นนางเหมือนเป็น Exclusive เหมือนกันนะ ก็คือราคาไม่ใช่ราคาปกติอย่างบลายเนี่ย ราคา standard ถ้าเกิดออกมารุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ มันก็จะมีรุ่นที่ราคาไม่แพงอาจจะตกลงมาเหลือ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย แต่ว่าตัวมิกุเนี่ยเราเขาราคาแพงคือเปิดมาก็คือหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ รวมแบบค่าส่งค่าส่งมาถึงไทยเนี่ยแพงมากๆอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้พี่ไบค์ก็ อย่างที่บอกว่าพี่ไบค์ทำงานได้มาเก็บตังค์ซื้อมานะฮะ <laughs> ก็น้องๆที่อยากได้นะ ตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำนะ ลองแบบมาเล่นพวก Buy Reject อะไรอย่างเงี้ยก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่แบบโอเคอนุญาตหรือน้องๆแบบว่าเรียนสอบได้ที่หนึ่งแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้รางวัลนะ ก็ซื้อพวกบายที่มันเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มาเล่นก่อนนะ พวกรุ่น Miss A Miss A ก็คืออ่า Miss Anniversary ที่ว่าแพงๆนะครับ หรือว่าเป็นพวก Exclusive อย่างเงี้ย ก็รอไว้ให้เราโตก่อนเราค่อยมาสะสมอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม ว้าว ออกมาแล้วนะฮะ ออกมาจากกล่องแล้ว แต่ก่อนที่เราจะมาดูกันนะ จะบอกว่าตัวกล่องเนี่ย ตรง อ่าตัวพับข้างบนเนี่ยนะครับเขาจะมีอ่าลายกระดาษมาแบบนี้นะครับซึ่งเขาจะมีแบบว่าปะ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 เป็นรอยจุดๆนะครับให้เราเนี่ยสามารถแกะออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ stand ของเราได้แต่ว่าอันนี้พี่เสียดายพี่จะไม่แกะออกนะครับเห็นมีบายหลายรุ่นเหมือนกันที่มีแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับไม่ได้มาดูของ Cat Can Cat ว่ามีหรือเปล่า เพื่อความชัวร์ <laughs> ว่าเผลอๆมันอาจจะมีอ้อไม่มีนะครับไม่มีไม่มีแสดงว่ามีแค่เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับที่จะมีอ่าตัวกระดาษที่ให้แกะมาแล้วก็เอามาใส่ตรงตรงฐานตั้งนะครับเพื่อให้มันเป็นแบบว่าลายที่เข้ากับตัวบลายของเรานะอ่ะ โอ้โหแบบอุปกรณ์เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะ มาแกะกันทีละอันเลยดีกว่าแกะ stand ก่อนละกันเนาะจะได้ตั้งก่อนนะครับโดย stand ของบลายรุ่นมิกุนะครับก็จะเป็นสีเขียวมิกุนี่ แล้วก็จะบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ย ตัวทาคาระนะครับเขาก็จะร่วมมือกับบริษัท Hasbro นะครับในการผลิตบายบริษัท Hasbro ก็คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Pony Little Pet Shop แล้วก็ Transformer อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะ อ่าตัว Pet Little Pet Shop เนี่ยก็จะมี บลายธ์ นึกออกไหมเป็น character บลายธ์ ในเรื่องด้วยนะครับที่เป็นอ่าอยู่ในร้าน Pet Shop นั่นแหละอ่า ตอนนี้จะบอกว่า บลายธ์ Pet Shop นะพี่ไบค์มีขายด้วยที่ร้านนะไม่แพง <laughs> จัดรายการอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ยมันแข็งมากเลย ตัวฐานนะครับก็จะมีเขียนคำว่าบลายธ์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าตี Hasbro มาด้วยนะครับซึ่งตัวฐานเนี่ยจะเป็นของปี สองพันสาม นะครับนี่ ก็คือตัวโมเนี่ยสอง สองพันสาม แต่ว่าตัวนี้ผลิตมาล่าแบบประมาณปี สองพันสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ ชึบอ่ะใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตัวเหล็กจะเป็นจะเป็นสีทองนะครับ คือถ้าเกิดว่าฐานของปลอมอ่ะมันจะรู้สึกจะไม่มีคำว่าบลายตรงนี้นะเหมือนพี่ไบค์มีอยู่อันหนึ่งเป็นเป็นฐานของปลอม นะครับเดี๋ยวเราใส่มิกุเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู รายละเอียดกันนะฮะ เดี๋ยวจะแกะอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนเลยดีกว่า มีรองเท้า อันนี้เป็นถุงน่องฟึบฟึบฟึบ แล้วก็อันนี้เป็นโบ ชิบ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  ชิบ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  อ่าเป็นโบนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันนะครับก็ไอตัวพลาสติกที่คลุมผมมานะฮะเขาคลุมมาเพื่อไม่ให้ผมเนี่ย แบบว่าแตกกระจายเวลาอยู่ในกล่องนะครับอ่ะ อ่ะมาดูเมคอัพกันก่อนเลยดีกว่าก่อนประกอบร่าง นะครับ คือตัวนี้จะเป็นหน้าแบบใสๆนะครับ ก็คือหน้าแบบ translucent นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าแบบนี้ก็จะเป็นเฉพาะพวก exclusive เท่านั้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบลายเขาก็จะเป็นหน้าแบบหน้า gloss แบบนี้ซะส่วนใหญ่ก็คือเป็นหน้าแบบปกติ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นหน้าใสๆเห็นไหม คือตัวผิวเขาจะออกใสๆหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ตัวบลายเนี่ย ตัวนี้นะครับจะมีผมสีเขียวเป็นเขียว เขียวน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเขียวเข้มนี่อยู่ด้านในนะเป็นสีเขียวเขียวเข้มอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ เป็นผมหน้าม้า แล้วก็มีจะงอยผมตรงนี้นะครับ นี่เป็นจะงอยผมหน้าม้า แล้วก็อ่ามัดมาสองแกะแบบนี้นะครับ แต่ว่าชอบเมคอัพมากเลยนะ เมคอัพสวยมาก นี่เห็นไหมเขาจะแต่งหน้าเป็นแบบอนิเมะอนิเมะหน่อยนะครับ แบบนี้ อันเนี้ยเพื่อนพี่ไบค์นะครับที่อ่าเล่นบลายอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารุ่นนี้พยายามอย่าไปโดนแก้มมันนะครับ เพราะว่าอ่าแก้มมันหลุดง่ายนะครับ ก็พยายามอย่าไปโดนเมคอัพตรงนี้นะ แพงด้วยแล้วก็ต้องเล่นอย่างระวังด้วยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ มาดูชุดนะฮะเสื้อผ้า เสื้อผ้าของบลายรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดเหมือนชุดมิกุนี่แหละ แต่ว่าเขาจะเพิ่มลูกเล่นของอ่าลูกไม้เข้าไปในชุดนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีขอบลูกไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงตรงครึ่งตรงเนี้ยจะเป็นผ้าชีฟองแบบดูเซ็กซี่นิดนึงนะครับ ซึ่งจะต่างจากชุดของมิกุตัวอื่นๆนะ เนี่ยจะต่างกับชุดมิกุตัวอื่นๆ เห็นไหม ตรงที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าความใสๆนะฮะของของของตัวเสื้อนะครับ อันนี้ตรงส่วนของกระโปรงนะครับ โชคดีมากเลยที่ไม่ได้ทำมาเป็นหนังนะ ส่วนใหญ่จะทำมาเป็นหนังอย่างชุดของมิกุพิวลิปก็จะเป็นหนังนะครับ ซึ่งมันก็จะแตก อันนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็เพ้นท์ลายลงไปนะครับ ส่วนตัวกระโปรงข้างในก็จะเป็นผ้าซับนะครับ สีเขียวแบบนี้ทำมาโอ้ยหลายชั้น สองสาม ชั้นอยู่นะ เพื่อให้แบบกระโปรงมันมีความฟูๆแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่ถุงน่องสีขาวมาด้วยนะครับ อ่ะ จะบอกว่ารุ่นนี้พิเศษตรงที่มีรอยสัก เห็นไหม และผิวใสด้วย ผิวเนี่ยผิวใส เห็นไหม ผิวเขาจะเป็นผิวใสๆนะครับ นอกจากจะมีรอยสักที่แบบว่าพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆแล้ว ดูที่ดูที่เล็บ เล็บแบบทาสีเล็บมาด้วยสีเขียว ทาสีเล็บสีเขียวมาด้วยเก๋มาก นี่ทาสองด้านเลยสองข้างเลยนะครับ มาเรามาใส่ชุดกันเลยดีกว่า คือบลายเนี่ยพวกชุดที่เป็นสีดำนะครับ มันเนี่ยพวกผ้าที่เป็นสีดำเนี่ยสามารถตกใส่ตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ซับมานะครับ เป็นซับสีขาว เราใส่ซับสีขาวเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตรงส่วนของสีดำนะตกลงไปที่ขาของน้องบลายของเรานะครับ เราก็จะต้องใส่ผ้าซับลงไปก่อน คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นบลายเนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าเล่นเสร็จปุ๊บถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเขาก็จะแกะเสื้อผ้าออกนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันตกที่ตัว นะครับ เพราะว่าตัวเขาสามารถดูดสีได้ เพราะฉะนั้นบายบางตัวเนี่ยที่ว่ามีถุงน่องหรือว่ามีกางเกงที่เป็นสีดำนะครับ ถ้าไม่เอาออกหรือแบบบางคนเก็บไว้ในกล่องนานๆ แล้วยังไม่เคยแกะพอแกะออกมาปุ๊บสีตกแน่นอนนะครับ อันนี้พี่จะใส่ถุงเท้าก่อนนะ ขอระวังนอนก่อนเพราะว่าใส่ยาก <laughs> ดูถุงเท้าให้ดีนะ เพราะว่ามันจะมีโบให้ออกมาข้างๆแบบนี้ด้วย เนี่ยพอเราใส่เข้าไปในใส่ทับซับมันจะพอดีเลยอ่ะ มันจะพอดีเลย วุ๊บ เนี่ย แล้วก็ตัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นรองเท้าบูทส้นสูงแบบนี้นะครับ ใส่เลย อึ๊บ บูทสวยมากเลยนะ เป็นสีดำแล้วก็มีขอบสีเขียวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีถุงมือ ถุงมือนะครับ ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นผ้าสีดำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ เป็นผ้าเพ้นท์เนี่ย อันนี้เป็นผ้าเพ้นท์นะครับ แบบนี้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เขาจะออกเป็นลูกไม้ ปกติแล้วมันจะเป็นแบบตรงๆธรรมดา เนี่ย ถ้าเป็นเหมือนทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นแบบตรงๆธรรมดา แต่ว่าของบลายเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบว่าเล่นลูกไม้นะครับ แบบนี้มันก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ก็แพงตามราคานะฮะ <laughs> แพงตามราคาเลย เนี่ยอย่าง อย่างตัวผ้าที่แขนเนี่ย พี่ไปว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วไม่ถอดออกคือสีตกแน่นอน อืม นะฮะ ชุบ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  อ่า ต่อมาจะเป็นโบนะคะ เป็นโบแบบนี้ ซึ่งโบเนี่ยเขาก็จะมียางมัดมาให้แล้ว พี่จะบอกว่าพวกเนี้ยยางพวกเนี้ยพอระยะเวลาไปสักพักหนึ่งนะ มันก็จะเหลืองเหนียวแล้วก็ขาดเองนะครับ ตามสภาพ เหมือนวันก่อนที่พี่แกะตัวมิกุตัวเนี้ย เนี่ย แล้วยางมันก็ขาด ว้าย <laughs> แล้วยางมันก็ขาดของมันเอง โอ้ น่าสงสารนาง อันนี้พี่ไบร์ทจะไม่มัดนะ พี่ไบร์ทจะแค่แบบคล้องเข้าไปเฉยๆ เพราะว่าตัวผมของบายเขาก็ค่อนข้างที่จะหนาอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแบบว่าม้วนสอง สองทบสามทบ จริงๆอ่ะพี่ไบร์ทรู้สึกว่าถ้าเกิดทำมาเป็นแบบตีนตุ๊กแกอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่านะ เนาะ มันจะได้แบบใส่ง่ายอ่ะ จัดนิดๆหน่อยๆ อุ๊ย <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูสิ อ่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เขาจะมีหูฟังด้วย เพราะว่ามิกุเขาเป็นแบบว่าโปรแกรมเนาะ โปรแกรมร้องเพลงนะครับ เขาก็จะต้องใส่หูฟังด้วย เดี๋ยวเราจัดหน้าม้านางดีๆหน่อย แล้วเราก็ใส่หูฟังให้นางนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ว้าว น่ารักไหม น่ารักเนาะ อุ้ยชอบมาก คือน่ารักมากๆเลยอ่ะ คือชุดเชิ้ต คือทุกอย่างดีงามพระรามแปดมากๆเลย นะฮะ โอ้โห สวยมาก อ่ะ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดที่เราจะพลาดการรีวิวไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ ดวงตาถูกต้องนะครับ นั่นก็คือดวงตาของบลายนั่นเองนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของบลายก็คือการเปลี่ยนสีตาได้ถึงสี่สีนั่นเองนะครับ จะบอกว่าความพิเศษของอ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าพูนะฮะพูก็คือแบบที่แบบเป็นพูเอาไว้ดึงนะฮะพูลิงอะไรเงี้ยอ่ะ มาดูว่า สิ่งที่ต่างจากบลายปกติก็คือ นี่ตัวพูที่ดึงนะครับจะเป็น แบบนี้นะ เขียนคำว่าศูนย์หนึ่งเพราะว่าอ่ารหัสของโปรแกรมมิกุเนี่ยก็คือจะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังเขียนว่าบลายสีเขียวแบบนี้ เก๋มาก อย่างที่บอกนะครับ เวลาดึงให้ดึงตรงๆแบบนี้จะดีที่สุดมาดูกัน สีตาสีแรกนะฮะคือสีตาพิเศษของบลายมิกุรุ่นนี้นะครับก็คือสีมิ้นท์แบบนี้นะครับ สีเขียวมิ้นท์แบบนี้นี่เอ้ยไม่ใช่เขียวมิ้นท์สีเขียวน้ำทะเล แล้วก็จะมีจุดกลมๆเห็นไหมเขาจะมีจุดกลมๆเหมือนแบบจุดตาอนิเมะนะคะแบบนี้เห็นปะ อยู่ข้างในเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือแบบมีความแบ๊วสุดอะไรสุดนะมาพี่จะดึงกันเลยนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย สีอะไรอะ <laughs> สีเขียวเข้มหูยสวยมาก เป็นสีเขียวเข้มนะครับอันนี้เป็นสีเขียวเข้มเมื่อกี้เป็นเขียวอ่อนอันนี้เขียวเข้ม แต่ว่าอันนี้จะไม่มีจุดไม่มีจุดข้างในตาดำนะครับ อันนี้เปลือกตาเป็นสีน้ำตาลนะ สีฟ้าฟ้าเข้ม อุ้ยสีฟ้านี่สวยมากเลยอะ และสีสุดท้าย สี สีฟ้าอ่อนนะคะเป็นนี้เป็นสีฟ้าอ่อนอุ้ยชอบสีนี้เหมือนเซเลอร์มูนเลยอะ เฮ้ยคือสีตาดีงามทั้งสีสีเลยนะครับคือจะไม่มีไม่มีสีที่เป็นแบบ classic eye เลยจะเป็นแบบว่าพิเศษหมดเลยทั้งสี่สีอะ แล้วก็การดึงพูที่เปลี่ยนตาคือเนี่ย คือไม่ต้องไม่ต้องดึงแรงอะคือดึงเบาๆก็แบบ เปลี่ยนสีตาแล้วอะโหยดีงามมาก ขนตาสวยมากเลยนะครับนี่ขนตา สวยจังเลยอะ Oh my gosh oh my gosh oh my gosh oh my gosh คือมันเลิศมากคือรู้สึกแบบ ภูมิใจ <laughs> ที่มีตัวนี้นะครับ อ่ะใส่ stand ไว้ก่อน และตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับว่าถ้าเกิดครบแสน sub เมื่อไหร่นะเพชรจะมีของรางวัลใหญ่มาแจกกันให้น้องๆนะครับนั่นก็คือ บลายแจกบลายนะคะบลาย Reject หนึ่งตัวพร้อมกล่องสีกล่องสีก็คือกล่องแบบนี้นี่กล่องสีก็คือกล่องแบบนี้แต่จะได้กล่องแบบไหนเดี๋ยวพี่ไปสุ่มไปให้แล้วกันเนาะส่วนตัว บลาย Reject นะคะพี่ตอนนี้เพชรสั่งเข้ามาประมาณสิบกว่าตัวเกือบจะยี่สิบตัวนะครับก็มีมาวางจำหน่ายมีแบบของน้องๆที่ pre-order แล้วก็มีที่จะเอามาแจกด้วยส่วนตัวไหนจะเอามาแจกเนี่ยน้องๆก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ก็นะใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวบลายมาปุ๊บพี่ไบค์จะรีบทำคลิปบอกถึงกิจกรรมในการเล่นเพื่อชิงบลายตัวนี้กันเลยอ่าอยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้ไหมก็อ่าเดี๋ยว มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับวันจันทร์อังคารพุธที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับสามวันร้าน Pony ที เอช Shop ของพี่ไบค์ปิดนะครับเพราะว่าพี่ไบค์เนี่ยไปสิงคโปร์ ไปทำอะไรไปทำอะไรไหนใครตอบได้ ถูกต้องไป Toy Hunt หรือว่าไปตามล่าของเล่นนั่นเองนะซึ่งเพชรไปทุกปีเลยไปตามล่าหาของเล่นใหม่ๆนะใครที่ชอบนะครับคลิป Toy Hunt หรือว่าอยากจะดูว่าพี่ไบค์จะเจอของเล่นที่พี่ไบค์อยากได้หรือเปล่าก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้นะฮะพี่ก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบน้องบลายตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะเข้าไปดูรายละเอียดของบลายที่เพชรจะแจกได้จาก YouTube แล้วก็ใน Facebook และ Instagram ของ Pony ที เอช Shop เข้าไปกดติดตามกันไว้ได้เลยและเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย